สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกลูกบอลมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 28 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ตัดทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำทั้ง 4 เส้นนะคะมาเรียงให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปนะคะที่ความยาว 9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 1 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ เรากางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือนะคะ สอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือเราสอดมานะคะทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นต่อไปเราก็จับตั้งฐานขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวาค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้ออกมาทางซ้ายมือค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นนี้ เราเอาเส้นนี้ลงมา เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนของเส้น จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง กลวยที่เราทำนะคะ กลวยนี้นะคะ เราเอามาสอดกลวยถัดมาค่ะ เนี่ยค่ะ จับตั้งฐานขึ้นมานะคะ เราสอดลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้ลงมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะของกลวยถัดมาค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่ชี้อยู่ทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นค่ะ นี่ค่ะ สอดกลวยถัดมานะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ